ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มันจบแล้ว พวกหิวแสง หยุดเถอะ ทนายเดชา เคลื่อนไหว ลั่น พวกหิวแสงหยุดเถอะ มันจบแล้ว 26 เมษายน 65 นับเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่คนไทยทั้งประเทศต่างรอคอย เนื่องจากหลายคนจับตาว่า การแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกมาในรูปแบบใด แน่นอนว่าหลายคนต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับแตงโมนิดา เพราะในคดีนี้มีพิรุธให้ชาวโซเชียลได้จับโป๊ะหลายจุด ส่งผลให้แฟนคลับดาราสาวเริ่มเป็นกังวล ทนายเดชา เคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายก่อนปิดคดีแตงโม โดยก่อนหน้าที่จะมีการแถลงปิดคดีแตงโมวันนี้ ทางเพจสรยุทธ สุทัศนจินดา ผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้อัปเดตสถานการณ์ล่าสุด ณ ห้องแถลงว่าตำรวจเตรียมห้องแถลงปิดคดีแตงโมพร้อม จัดโต๊ะเก้าอี้ให้สื่อมวลชน และผู้เสียหายในคดีนำบอร์ดข้อความอาลัยรักน้องแตงโม ภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์อีกทั้งยังมีข้อมูลอีกว่าพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ยืนยันว่าวันนี้ยังไม่ใช่การปิดคดี แต่เป็นการสรุปสำนวนการสอบสวนทางคดีของพนักงานสอบสวน เพื่อส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาก่อนจะมีความเห็นของพนักงานอัยการ ล่าสุดทนายเดชา ในฐานะทนายความคุณแม่แตงโม ได้โพสต์ผ่านเพจ ทนายคลายทุกข์ของตนเอง ระบุข้อความว่าเตรียมเดินทางไปกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งฟังการแถลงข่าวของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเกี่ยวกับคดีแตงโม ซึ่งเป็นที่แน่ชัดว่าการตกน้ำของแตงโมเกิดจากความประมาทของคนบนเรือ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ